วัดเทพพิทักษ์ครับ วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามครับ จะลองขึ้น 631 ขั้นนะครับ จะขึ้นไหวไหม วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม กับการปีน 631 ขั้น จะถึงไหม ลุ้นไปยาวๆ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ขึ้นมาเพียงแค่นี้
เอาไม่ได้ลงไปลงทางนั้นเนี่ย จะหอดตัวให้
ไป เดินทางต่อ ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ ตอนนี้กำลังเหนื่อยเหมือนกัน
<laughs>
เสียง บรรยากาศระหว่างทางครับ โอ้ เหนื่อยแล้ว บรรยากาศข้างล่างนะครับ โอ้ เหนื่อย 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 ขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไป
บ่ครึ่งทางอยู่บ่
เพิ่งขึ้นมาได้แค่นี้ครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เดินต่อ อายเด็ก บรรยากาศ บรรยากาศครับ เดินทางต่อ
ไม่ได้มีแต่คนที่หู พี่เขาก็หู
ถึงไหมเนี่ย
ต้องไหว ต้องไหว
เหนื่อยแล้ว ตัวเล็ก เหนื่อยไหม ไปต่อ ไม่เก่งจังเลย ระวังงูด้วยลูก
ใช่ ใช่
เขียว
ตัวเล็กขึ้นไปแล้ว
ตัวเล็กทำไมเก่งจังเลย
ไปเดินต่อ
สู้ๆ ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง
มาเร็ว
โอ้ย รอแป๊บนึง
เดินทางต่อ สุดยอด สุดยอด
ยึดมั่นในสิ่งดี จงยึดมั่นในสิ่งดีแล้วสิ่งดีจะย้อนกลับมาหาเราเอง โค้งอีกไกลไหม อีกไม่กี่โค้ง
ใกล้ละใกล้ละ ประมาณครึ่งทาง
โอ้ยครึ่งทาง โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน ครึ่งทางอะนั่งก่อนโอ้ย
อยากจะเป็นหล่อ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ กับ 631 ขั้น ที่
มาขึ้นมาเร็ว
วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม
ถึงแล้วเหรอ เวลาลงที่ไรบัน
โอ้ย ขีดเขียนกันเล่นเต็มเลย
ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ สุดยอดของธรรมชาติ เขียวชอุ่มร่มรื่น ถ้าผ่านมา เรียนเชิญทุกท่านนะครับ กราบนมัสการหลวงพ่อขาว วัดเทพพิทักษ์ครับ กับบรรยากาศ โอ้ย จริงๆ แล้วหายเหนื่อยนะครับเนี่ย ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยครับ ตัวเล็กยังไหวเลย
ถึงแล้วเหรอ
เร็ว ตามให้ทัน เร็ว ตามให้ทัน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขึ้นมาเร็วๆ ใกล้แล้ว ถึงแล้วนี่ สุดท้ายแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ไปถึงแล้ว นี่เหลืออีก 60 ขั้น เหลืออีกประมาณ 60 ขั้นเอง บรรยากาศครับ เขียวชอุ่มร่มรื่น น่ามาเที่ยว เดี้ยงไปแล้ว บรรยากาศสวยงาม สวยงามมากครับ หน้าฝนด้วย วันนี้ครึ้มๆนิดนึง แต่ก็ร้อนสำหรับคนอ้วนเหมือนผม สุดยอด
ถึงแล้ว
เป็นไงครับ โอ้ เป็นไง เป็นไง ความสวยงามของบรรยากาศ เรียนเชิญนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ เรียนเชิญกราบนมัสการ หลวงพ่อพระขาว วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม โอ้ย เก่งจริงๆเลย <laughs> สุดยอดครับ สวยงามมาก นี่คือของขวัญสำหรับคนที่มีพลังขึ้นมา 631 ขั้นครับ